เอ้ย
เอ อตบด้วยตบด้วยอ่ะ
ไปค่ะไป
เออ
ไปค่ะมุ้งมิ้งหน่อยฟรุ้งฟริ้งหน่อยค่ะฟรุ้งฟริ้งความฟรุ้งฟริ้งมาแล้วค่
โอ้โหมาทีแล้วผมก็โอ้
พึมพึมพึ
ะเอ้
ม
ย
ตายกับบอด
ชื่อญี่ปุ่นเป็นไรกับประเทศญี่ปุ่นอยากรู้ไปทำไมอ่ะ
อยากรู้ต้อง phone in เข้ามา
อยากรู้ phone in มาช่วงหน้าตีสนิท
เออ
เอ้ย
ตีไอ้พวกตีสนิทตีเนียนอยากรู้อยากเผือกอยากสไลด์อ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วงนี้รับ phone in ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ให้ phone in ช่วงหน้าช่วงนี้เราอยากสไลด์สังคมก่อน
เอาละสังคมก่อน
เรามีเรื่องสังคมให้สไลด์เยอะมาก
อ่ะได้ได้ไม่มีปัญหา
เฮ้ยจริงๆเรามีแบบ
อ่ะ
มีเรื่องสไลด์สังคมเยอะอ่ะเฮ้ยแต่ญี่ปุ่นเออฉันอยากสไลด์แกแล้วล่ะ
อ่าอ่าอ่า นะ
ทำไมเออเป็นอะไรกับญี่ปุ่นวะ
อะไรเหรอ ไม่ได้เป็นอะไรอะตั้งไม่ได้เหรอ
เออใครตั้งใครตั้งตั้งเองหรือพ่อแม่
แม่ตั้งแม่ตั้ง
งานก็ต้อง
เราเราไม่มีชื่อแบบว่าในนามแฝงอะไรอย่างงี้เราชื่อญี่ปุ่นเลย
เออ
อันนี้คือชื่อเล่นหรือชื่อจริงฮะญี่ปุ่นเนี่ย
เออ ชื่อชื่อเล่น
บ้าบางทีเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะมีคุณแม่มา
อ๋อ
challenge อุ้ยอ่ะให้แม่ญี่ปุ่นมา
เอาเหรอ
challenge ด้วยเออ
พัก
แล้วก็ถาม
ให้ให้แม่ทำงาน
อ่ะ
เออแล้วก็ถามเลยจ้า
เถอะ เออ อยู่บ้านอะไรอย่างงี้
บางทีอาจจะสวยกว่าลูก
อ่า
ก็จริง
เอ้
เอ
ก็
ย
อ
จริง
ไม่ไม่ไม่เรื่องที่จะสไลด์สังคมวันนี้คืออะไรรู้ปะ
ยังไงครับ
เรื่องแรกฉันขอเลยดราม่ากระเป๋า
ดราม่ากระเป๋า
ดราม่ากระเป๋าที่สุวรรณภูมิอะรู้เรื่องปะ
ทำไมอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อเหมือนเคยเหมือนเคยเห็นอยู่
ที่ที่ที่เป็นแท็กตรงกระเป๋าอะที่แบบขาออกแล้วผู้โดยสารได้
อ่าอ่า
เออเออ
กระเป๋ากลับมา
อ่า
แล้วมันมีเขียนตรง tag bar กระเป๋าเว้ย
ว่า
ดีออก
ดีออก
เอ้ยจริงเหรอ
มาช้า offload เลย
เอ้ย
อธิบายให้ฟังก่อน offload มันคือการที่เหมือนคนเวลาเวลาผู้โดยสารตกเครื่องหรือมาช้าแบบเครื่องจะบินแล้วอ่ะ
อืม
อืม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 
เออเขาก็ต้องรื้อรื้อทุกใบออกมาหมดเพื่อเอาของของคนคนนี้คนเดียวออกมา
ครับอ่า
ใช่
เออมันก็จะเป็นความยุ่งยากแล้วแบบพนักงานก็น่ารักเขาก็เลยมาโพสในพันทิปไงว่าแบบ
ว่า
เฮ้ยได้มือสวยมากอ่ะ
อ่า
เอออยากอยากรู้จังว่าเป็นใครว่าแบบที่มาเขียนใส่ฉันว่าแบบดีออก
อืม
อ่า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 แล้วสรุปเจอไหมแล้วสรุปเจอไหม
อะไรอย่างนี้เออ โอ๊ยฉันว่าก็คงไม่มีใครมาบอกหรอกว่าเอ้ยสวัสดีค่ะอีดอกอย่างนี้เหรอแหมฉันไม่ค่อยเขียนเองค่ะไม่มีหรอก
<laughs>
แต่แต่แต่มันตามหา
เฮ้ย
อืม
ได้นะ
เออถูก
ใช
ตามหาได้ไหมแต่เอาความเป็นจริงปะไม่ต้องตา
่
ยังไงครับ
มหาหรอก
เพราะเพราะอะไรครับเพราะไม่อยากจะรู้
ตามหาไป เออ
อืม
ในเมื่อตอนนี้สังคมก็แบบ happy แล้วอ่ะ
happy แล้ว
มันเหมือนมันเหมือนเป็นเรื่องที่แบบฉันไม่รู้นะฉันมองว่ามันเป็นเรื่อง positive อ่ะ น่า
positive
มันมันตลกนะมันก็ตลกอยู่นะ
รักดีอ่ะ เออแบ
อ่าอ่าอ่า
เออ
บดีอ่ะ ก็ดีอ่ะดีดีอ่ะดีดีอ่ะคุณผู้ชมเออ
อืม
นะฮะ
อะไรเดี๋ยวนี้มีแขกรับเชิญก็ทีเฮ้ยฟังใหม่ฟังใหม่ตั้งใจฟังดีๆปิดตาก็ได้ไม่ต้องดูกูก็ได้ถ้าไม่อยากเห็นหน้านะคะตั้งใจฟังดีๆก็คือตอนนี้เรามี
อ่า <laughs>
เอ็ม ซี เนื้อคู่ เอ็ม ซี Challenge
อืม
ครับ
เออเพราะว่าพิธีกรชายหญิงอ่ะ
ครับ
บางทีก็อยากจะออกไปแลดบ้างวันศุกร์ไงอยากจะแลดบ้างอะไร
อ๋อ
อืม
บ้างเราก็จะต้องหาคนมาเสียบแทน
ครับ
เออว่าแบบเออใครจะมาเสียบเอออยากให้ใครมาเสียบอะไรอย่างงี้ก็บอกได้อะไรได้ก็จะแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ใครมาเสียบนี่คือ
ชิมเสียบ มาเสียบแทนไง
เดี๋ยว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 หมายถึง
มาเสียบมาเสียบแทนมาเสียบมาเสียบการสร้างความสุขแทน
มา อ๋
อ่า
เสียบให้คนอื่นเขามีสุข
อ
เสียบตำแหน่งเสียบตำแหน่ง
อืม
เออเสียบให้คนอื่นเขามีสุขจบ
โอเคโอเคโอเค
อ่
อยากจะ
อ่
า
คิดอะไรคิดกันไป
า
พอพูดจาก็สุ่มเสี่ยง
<laughs> เออ
ตลอด
อืม
คือเขาไม่ให้พูดบางคำได้ไม่เป็นไรกูอ้อมกูอ้อมจนทุกคนเข้าใจ ใช่ปะ
โอเคอะ
อ่ะแล้วมาอีก
อีกอีกเรื่องหนึ่งสไลด์สังคม
อีกเรื่อง
อ่า
มา
หนึ่งที่อยากสไลด์
ครับ
หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วที่มีสาวประเภทสอง
ครับ
ที่อ้วนถึงขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโลอ้วนดำเลย
อ้วนดำเลย
ตั้งแต่ตอนเด็ก
อ้วนอ้วนกว่าเจ๊ไหมอ้วนกว่าเจ๊ไหม
แต่โตมาแบบ
แร
คือคุณผู้ชมบางที
เอ้ย
ง
บางทีบางทีเนี่ยอันนี้อันนี้คืออีกข้อหนึ่งที่ทำไมถึงต้องมี เอ็ม ซี Challenge
ครับ ครับ
เพราะว่าพิธีกรชายมันกวนตีนขนาดนี้คือบางทีมันอยากจะถีบไงมันแบบ
บ้าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชมอาจจะแบบไม่กล้าส่งเข้ามาไงผมเลยแบบเป็นตัวแทนในการพูดแทนให้
อะไร ผู้ชมผู้ชมคิดอย่างนั้นจริงๆหรอ
ถูกต้อง นี่ จริงๆเอ้ยบ้
จริงๆงั้นกูไป
เอ
เออ
าไปไหนไป้ไหนไป
ย
งอนน่ะงอนน่ะดูขนตากูสิบ่งบอก
ไหน หู งอน
งอน
งอนน่ารักไปป่ะ โอ้ตายละ
บ้างอนน่ารัก
งอนขนาดนี้ผู้ชมนี่สลบเป็นทั้งประเทศแล้ว
เปล่าถ้าถ้างอนถ้างอนเราได้ไปเที่ยวกูยอม เออเออเออเปล่าแล้วแบบพอโตมาก็แบบมาอัพ
โอเค อ่ะ อ่ะยังไงครับยังไงครับ
อืม
สวยแล้วเขาก็มีชื่อ
อ่ะ
Facebook ว่าเจ้าหญิงสัญญกรรม
ครับ เจ้าหญิงสัญญกรรมเลยคือเปิดเผยเปิดโชว์เลย
ใช่ เอ้ยแต่มีเปิดโชว์เปิดโชว์เปิดโชว์
ครับ อ่าอ่าอ่า
เอ่ออาแกเป็นคนเลื่อนละกันอ่ะ
ครับมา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 
อืม
เฮ้ยแต่มันก็ถูกของเขานะเพราะทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้ามันสวยชาตินี้ได้จริง
อ่ะอ่ะญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ใช่ถูก
จริง
กดกด
ถูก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 
จริง
อ่ะ
ถูกถูก
จริงจริง
อ่ะอันนี้อ่านอ่านอ่ะเปิดอันนี้เลยอ่ะสวยสั่งได้ใช่ไหมอ่ะเลื่อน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 แล้วหันไปให้กล้อง
อันไหนอะ สวยสั่งได้
อันนี้
เออหันให้กล้องเลื่อนเสร็จแล้วหันให้กล้อง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอันไหนดีอะ
เอาอันไหนก็ได้
มีหลายรูปมีหลายรูป
อันนี้มันเกินไปป่ะ
นี่
อ่า
อ่ะกดมานี่เห็นป่ะแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าหน้าจอแตก
โอ้โห หอ
ลายลายลายนิ้วมือเยอะมาก
เออหน้าจอฉันแตกไม่ก็เดี๋ยวเขาคงจะหาจากในเน็ตให้ดูเฮ้ยฉันอยาก
อืม
อ่ะ
จะบอกว่าฉันไม่ชอบอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่เขาบอกกันสวยจนผู้หญิงอาย
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่อาย
เอ้ยเพราะเจ๊ไม่
ฉันไม่อายขอบอกไม่อายอันนั้นไงฉันมีชีวิตจิตใจทำไมมีข้าว
เพราะเจ๊ไม่ใช่ผู้หญิง อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เออฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
อ่า
นะจริงๆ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 
อ่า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 
โอ๊ย อะไรอ่ะตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าฉันเป็นตุ๊ดกันหมดแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ บ้าใครจะเข้าใจอย่างนั้น
แต่ถามว่าจริงไหมก็จริงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ยอมรับว่าเป็นตุ๊ดก็ได้ถ้าเป็นตุ๊ดแล้วมันสวยขนาดนี้
อ้าว เอ้ย
เออ
โอเคอะ
ขอเอส
ฉันก็
เอ็ม เอสด้วยค่ะขอ
โอเคอะ
เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาด้วยค่ะ
ขอ เอสเอ็ม
ว่า
เอสส่งมาด้วย
เป็นตัวจะสวยขนาดนี้
เออ
<laughs> เจริญ
เออเอาญี่ปุ่นเล่นไปนะเล่นไปนะ
ครับ
ไม่ก็ดีไง
ไม่ไม่ชอบจังเลยอ่ะ
ไม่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 อ่ะแล้วก็เอ้ยแต่จริงๆฉันฉันพูด
อ่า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 
อืม
จริงฉันดูทุกรูป
ครับ
สวยสวยแค่ในบางรูปนะ
ครับ
ไม่ได้เป๊ะทุกรูป
อืม
อ๋อคือบางรูปก็มีหลุดๆบ้าง
พลาด
ทำไมอ่ะ
น่าต้องถ่ายจากกล้องคา
เช่นเช่นเช่น
พลาด
ซิโอแน่เลย
ไม่ไม่แบบ ดูรู้อะว่ายังดำอยู่อะ
จริงเหรอเฮ้ยเจ๊มีมีรูปตัวอย่างโชว์ได้ไหม
เออ มันมีรูปตัวอย่างแต่ฉันฉันใส่ถุงมือแล้วมันกดยากคือบางคนอะมีคนถามเยอะนะเว้ยว่ากูจะใส่ถุงมือทำไม
อ๋อเหรอ นั่นเนี่ยถูกต้อง
นั่นน่ะสิแล้วกูจะใส่ทำไมใส่ทุกอาทิตย์เลยอะ
เออเจ๊
ก็ฉันไม่รู้ติดตามรายการตลอดค่ะแฟนรายการค่ะถ้าเป็นแฟนรายการจริงส่ง
ไม่ต้องผู้ชมสงสัย
เอส เอ็ม เอส กลับมาใหม่นะคะว่ารายการเรามีแค่วันไหนคะ
โอ้เจ๊
หืมหืม
เออส่ง เอส เอ็ม เอส มาอะไรอย่างนี้เออดีดี
ดีดีดีนะฮะ
แล้วก็มีอีก
ครับ
เผือกอีก
เผือกอีก
พอดีว่าเมื่อวานเปิดไปดูคุณสรยุทธ์ช่องสามอันนี้ขอบคุณมากที่ให้วิทยาทานทางด้านความรู้
ขอบ ทำไมอะครับ
เรื่อง Big Eye Contact Lens
ทำไมอะ
มีเอ่อมีชะนีน้อยนางหนึ่ง
ครับ
ก็แบบไปซื้อ Contact Lens ตามแบบ
ตลาดนัด
ตลาดนัด
อ่
อ่า
ตามแบบอะไรอย่างนี้
า อ่าอ่าอ่า
ซื้อมาใส่และทำอย่างเงี้ยสองปีแล้วนะ
ตามตลาดนะสองปีโหแล้ว
ใช่ ใช่แล้วอ่ารู้สึกเขาซื้อมาในราคาร้อยร้อยกว่าบาทมั้ง
อืม
เอ้ยก็ถูกนะ
เออ เป็น Big Eye ถูกใช่ แต่คือตอนนี้คือนางเป็นประเด็นก็คือทำให้แบบขอขอด่านิดนึงนะคะ
ครับ
น้องคะน้องรู้ไหมคะว่าการกระทำของน้องที่แบบว่าผิดผิดแล้วก็แบบประมาทอ่ะ
ครับ
น้องทำให้พ่อแม่หลายคนกลัวแล้วก็ไม่ให้ลูกหลานเขาใส่คอนแทคเลนส์อ่ะลูก
จริง
จริง ๆเพราะว่าพอผู้ใหญ่เห็นน่ะ
เออ
ก็จะเป็นห่วงลูกหลานตัวเอง
อืม ใช
ครับถูก
แก
่
แล้วก็จะเริ่มแบบ
ต้อง
พอจะซื้อแบบซื้อใหม่ซื้อใหม่แบบ
เออเดี๋ยวมันจะตาบอดเดี๋ยวมันจะ
เออ
อะไร
เออ
ใช
ต่างๆนานา
่
แต่วันนี้ก็เลยต้องนี่ไง เอามาโชว์ให้ดู
ครับ
เพราะฉันก็ใส่ Big Eye เดี๋ยวบางคนจะหาว่าฉันเป็นตัวอย่างไม่ดีแก่เยาวชน
อ่า
เออแบบก็บางคนเขาชอบว่าไงว่า คนทำงานแบบเป็นสื่ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะชอบทำเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเขาเห็นแล้วแบบโอ๊ยอยากเห็นเด็กอยากได้อยากโดนอยากทำ
อืม
อยากได้อยากโดน
อ่า
วันนี้เลยมาบอก ขอโทษนะคุณผู้ชม คุณพ่อคุณแม่คะ
ครับ
คือว่าเบลเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์แบบว่าที่ซื้อตามร้านเอ่อร้านหมอ ร้านหมอตา ร้านทันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาร้าน
อืมร้านแว่นร้านขาย
คือ
แว่นอ่า
แว่นอ่า
อ่าคือคือปลอดภัยแน่นอน
ใช่ แล้วคืออันนี้ทุกอย่างถูกหมดอ่ะปิดยี่ห้อ
ครับ
อ่ะให้กล้องซูมเข้ามาแล้วปิดยี่ห้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้โฆษณาให้ใคร ดูดีๆนะคะอ่ะซูมมาอีกนะคะ
นี่จะเล่นกลหรือเปล่าเนี่ยเจ๊โหท่าเนี่ยแบบ
ไม่ใช่อันนี้
เตอเดอเดอเดอ
ซูมใกล้อีกได้ไหมคะ เห็นไหมเอ่ย
จะเห็นสิวเจ๊แล้วน่ะนะ
ไม่เห็นอ่ะไม่เป็นไรก็จะบอกว่า คือตรงนี้เขาจะเขียน ตรงนี้เขียนค่ามาตรฐานอะความใหญ่อะคือ
ครับ
สิบสี่จุดห้า
อ่า
อืม
สิบสี่จุดห้า คือเป็นมาตรฐานสากลเลยนะ
อันนี้คือขนาดของคอนแทคเลนส์ของ Big Eye
ขนาดของ Big Eye Contact Lens ที่เป็นสี
ครับ
อืม
แต่ถ้าดูจริงๆ คือฉันไม่ได้ใส่ว่าแฟชั่น เพราะมันมีสั้นอยู่นี่ ลบห้าห้าศูนย์
อ่า ใช่
ใช่
สั้นห้าร้อยห้าสิบ
อืม
เออแล้วอีกอย่าง
อืม
เออ ฉัน ฉันว่าฉัน ฉัน การใส่อ่ะ มันแต่ละคนมันมีความรับผิดชอบส่วนตัวอยู่แล้ว ดังนั้นมันเหมือนเป็นการฝึกความรับผิดชอบ และอย่างไม่เสียบุคลิกอ่ะ
อ่า
ที่หนูใส่หนูอยากเสียบุคลิกนะคะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ของน้องๆคะ ดังนั้นให้น้องๆใส่ได้
อ่า
แต่ว่าก็ ก็คอยควบคุมลูกหลานตัวเองกันแล้วกันนะคะ
ครับ
จะให้ฉันไปควบคุมลูกเขาคงไม่ได้
อืม
อ๋อเอาเจ๊นึกว่าจะใส่โชว์อันนี้คือเอามาโชว์เฉย
แต่แกจะบ้าเหรอจะมานั่งแหก
ใส่อยู่แล้วใส่อยู่
ๆอ๋อ
เหรอ
แล้ว
เอาญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ใส่
ญี่ปุ่นใส่แต่ว่าปุ่นปุ่นก็ใส่เหมือนแบบแบบพี่เบลแหละแบบซื้อตามร้านขายแว่นอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ใส่ เออ
อ่า
เออ ของแกใส่เป็นแบบบางๆหน่อยหรือว่าแบบกี่มิติ
ใช่บางแต่อันเล็กๆไม่ได้ใส่แบบเป็นบิ๊กอายเพราะว่าตามันจะใหญ่แล้วไม่รู้สิ
เออ จริงเหรอ แต่จริงๆคือพี่ก็ไม่ได้ใส่บิ๊กอ่ะลองแหกตาลองแหกตาใส่กล้องกันสองคนมา อ่ะอ่ะกล้องซูม
อ่า อ่า
นี่อ่ะญี่ปุ่นแล้วกลับมาทางทางชั้นนิดนึง นี่ค่ะ
เฮ้ยผมแหกด้วยได้ไหม
นี่
มา <laughs> ขออินเทรนหน่อยไหม
<laughs> ไม่ขอโทษนะน็อต
ครับ
คือตั้งแต่รายการก่อนจะปิดแล้วอะ
อ่า
ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมาคือความสุขกันอะ
ไม่ใช่ก่อนคืนความสุขตั้งแต่เทปแรกเลยดีกว่าไหมอ่า
เออมึงก็ไม่เคยถอดแว่นปะ
เฮ้ยแหมก็มัน
เอสเอ็ม เอส กลับมาใหม่ปะ
ฮะ
เอส เอ็ม เอส กลับมาใหม่ปะ
เอลิเมนต์ว่าอะไรอ่ะ
ให้ยินน็อตถอดแว่น จริงๆเฮ้ยมันไม่เคยถอดเลย
เฮ้ย ถอดแว่นแล้วมันจะเสีย self นะเว้ยเจ๊
มันไม่เคยถอดเลย
ใช่ถูกต้อง
จริงๆจริงๆจริงๆ
ลองลองซะหน่อยดีกว่า
ลองสักหน่อยเฮ้ยบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเขาจะแบบใจสลายไง
เออ ใจสลาย
ใจสลาย
ใจสลายเลย
ใจสลายเหรอ
หวังไปเยอะไม่ใช่แหม
อะไรอ่ะ นานๆได้ดูทีขอดูนานๆหน่อย
ครับ
ดู
ขอดู
กล้องซูมกลับมาหาดิฉันนิดนึงนะคะเขาบอกว่านานๆได้ดูทีขอดู
อะไรเหรอ
<laughs>
นานๆหน่อยซื้อซื้อเวลากับช่องไหมคะคุณคะ คือบางทีเนี่ยเออครูก็
คือกา
ครูก็ไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นนะคะ <laughs> มาซื้อสิมาจ่ายสิ
อ่า
เออมาเป็นสปอนเซอร์สปอนเซอร์
เฮ้ยมาเดี๋ยวผมส่ง
เออ
เอส เอ็ม เอส บ้างเว้ยอยากรู้ว่าเจ๊จะด่าว่าอะไรเว้ย
อะไรจะส่งว่าอะไรแกพูดมาเลยเดี๋ยวกูด่าตรงนี้แหละ
อะไร เอาเหรอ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 
เออแล้วยิ่งกว่าโฟนอินอีก
เอาเหรอเฮ้ยอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยแหม
มีอะไร พี่น็อตมีแฟนหรือยังอะคะ
เอ้ย
กล้าตอบความจริงปะ
เฮ
โอ
ล่ะ
้
้
ย
ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเลยนะเนี่ย
งานนี้ว่าญี่ปุ่นเป็นคนถามดีกว่าอ่ะญี่ปุ่นอ่ะทำหน้าที่พิธีกรนิด
จะดีเหรอ
โอ้โหเฮ้ยร้อนเลยเว้ย
นึง
พี่น้องมีแฟนยังคะตอนนี้
มีแฟนหรือยังโอ้มีพัดลมเต็มบ้านเลยครับเนี่ยตรงนี้ก็มีอยู่ตัวหนึ่ง
แล้วแล้วตอนนี้กำลังคุยกับใครอยู่หรือเปล่าคะแบบคบหาดูใจอะไรอย่างนี้
เขาผ่านดูใจก็พอมีบ้างครับนี่ผมเป็นคนจริงผมกล้าตอบตามความเป็นจริงนะครับน
เออ เป็นเป็นพี่เป็
เดี๋ยวก่อน
ะ
นน้องหรือว่าเป็นแบบว่าเพื่อนสนิทอะไรกันอย่างนี้คะ
เป็นเพื่อนสนิทโอ๊ยเพื่อนสนิทนี่คงไม่ใช่ฮะอาจจะเป็นแบบเป็นเป็นคนที่สนิทเลยเป็นคนที่สนิทเลยนิดนึงนะฮะเฮ้ยแล้วทำไมมาเข้าตัวผมวะ
อ่า <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหร้อนเลยเว้ย
เอ้ยร้อนร้อนร้อนทำไมหรอเป็นอะไรก็เปิดแอร์ดีอยู่
เออทำไมบรรยากาศมันร้อนขนาดนี้
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน วันนี้ญี่ปุ่นมา
ยังไง
ครับ
อ่าฮะ
มันก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษ
อ่า
เพราะฉันไม่ได้เตรียมอะไรมาอยู่แล้วไง
ถูกต้องรายการเราไม่เคยเตรียม
ญี่ปุ่นอยากทำอะไรทำเลย
คุณทำอะไรอ่ะ
อยากทำอะไรทำเลยทำอะไรที่มันดูแบบว่า ถ้าเกิดว่าฉันเป็นคนดูอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เห็นแกแล้วแบบใช่เลยอ่ะเฮ้ยกูเลือกญี่ปุ่นว่ะเฮ้ยแบบ
อ่า
ติดตาม ไอ จี ญี่ปุ่นได้นะคะ Y W E P U N N U T C H A ค่ะ แค่นี้นะคะที่คุณอยากทำเพิ่มเพิ่มยอด
อยาก
follow ตัวเองเฉย
ไอ
เอ้ย
ย
ทำทำไม
ขอ
บางที
ขอ
ทำทำไม
คิดค่าโฆษณาก็ได้ป่ะวะ
ขอย้ำอีกทีได้ไหมเผื่อท่านผู้ชมฟังไม่ทันเมื่อกี้
อ่ะย้ำย้ำ
อ
อ่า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 
อ่ะย้ำอ่ะ
่า
มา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 
ย้ำ
Y W E P U N นะคะ แล้วก็ N U T C H A ยาวนิดนึง
อ่า
เดี๋ยวก่อนน้องจะมองกดต่ำทำไมคะในเมื่อพี่ก็เห็นว่ามันโตก็ไม่ได้เขียนอะไรเลยเนี่ย
อ่า
มันจะมองกดต่ำทำไมวะทำเหมือนแบบเป็นนักข่าวไงเป็นนักข่าวเป็นแบบผู้สื่อสารที่ดีคอยกดอ่านตลอดเวลาเอาเขาเขียน
มองขึ้น
อ่า
อะไรมาอืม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 
คือไม่รู้นะเราก็ไม่ค่อยชินกล้องเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยออกกล้อง
อ๋อไม่เคยออกกล้อง
<laughs> ไม่ค่อยออกกล้องเท่า
อืม
เฮ้ยแต่ตะกี้แบบว่าดู
ไหร่
ยังไงครับ
นางใน teaser เราไม่แบบว่า ดูแบบ
ชีเป๊ะนะชีเป๊ะหนึ่งกันนะใช่
เออเออเออดูแล้วอยากหันไปตบอ่ะ
เออต้องต้องไปดู
ฮะ
จริง
โอ้โห
อย่าเลย
แล้วญี่ปุ่นมีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะโสดค่ะ
อ่า
สเปค
สเปคชอบผู้ชายนิ่งๆเงียบๆอืม
ชอบผู้ชายนิ่งๆเงียบๆรูปปั้นปะ
ก็ก็ดีแบบไม่ต้องพูดอะไรมากแบบ
เอาว่าเดี๋ยวพา พาพาพาไปสถานของญี่ปุ่น
ไม่มีปากเสียงอะไรอย่างนี้เออ
ไม่มีปากเสียง
ไม่มีปากเสียง <laughs>
กระโดดถีบอย่างเดียว
อ่า
เออ ไม่มีปากเสียงอะไร
ไป ไป
อ่
เลย
มึงทำอะไรตบเนี่ยไม่มีปาก
า อ่า
เออ
เสียงเงียบ
ถูกต้อง
จิกอย่างเงี้ยจิกอย่าง
ตบอย่าง
<laughs>
งี้
เนี่ย
แล้วถ้าเกิด
เออ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วอยากรู้อยากรู้มากว่า
อยากอยากรู้อะไรครับ
เอ่อถ้าญี่ปุ่นเลือกมองผู้ชายจะมองที่ส่วนไหน
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันดีกว่านะ
ใช่กลับมารู้กันช่วงหน้ากับช่วงที่สี่ช่วงสุดท้ายอย่าไปไหนนะจ๊ะมา
เออ มั่ว